สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเรามาทำช่อประธานกันต่อ จากที่เราสอนเพื่อนๆไปว่าการทำดอกใน อี พี หนึ่ง ต่อจากนั้นเราก็จะมาเอามามัดลวด ลวดที่เราใช้ก็ประมาณสักสองนิ้ว ก็เลือกที่อย่าอ่อนเกินไปแล้วก็อย่าแข็งจนเกินไปเอามามัดติดกับดอก มัดเสร็จ แล้วก็พันด้วยกระดาษดำแบบนี้ เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาสองดอกมามัดรวมกัน เป็นคู่เป็นคู่ หนึ่งช่อเราจะใช้ทั้งหมดเจ็ดดอก เราต้องทำสามคู่ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ไม้ควรเหลาให้มันเกลี้ยง เดี๋ยวมันจะตำมือ อย่าแข็งเกิน อย่าอ่อนเกิน เสร็จแล้วเราก็มาทากาว ทากาวให้ทั่ว ทาไปเลย กระดาษดำพันเลยค่ะ กระดาษย่น เป็นม้วนก็มี เป็นแบบเป็นแผ่นยาวๆก็มี เราก็มาตัด ตัดทีละนิดทีละนิดใช้เอาก็ได้ แบบนี้ก็สะดวกดี พันไปเลยค่ะ พันไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม กระหนุงกระหนิง ขอบคุณมากๆ ถึงเราจะอยู่คนละภาค คนละจังหวัด แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะ ขอบคุณจริงๆจ้ะ พันจนสุดเลย พันไปเรื่อยๆจนสุด พอ เสร็จแล้ว เอาหนวดจันมาสองเส้น หนวดจันก็มัดละประมาณสี่สิบห้าบาทละ เอามาหักครึ่ง เหมือนกัน สองเส้น นี่ใส่ตรงนี้ แล้วก็ทากาว ทากาวให้ทั่ว พันกระดาษดำ ปิด ให้ดูสวยงาม ให้ดูเรียบร้อยค่ะ พันไป แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวเรา มาประกอบอาประกอบช่อกันดีกว่า เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้เอง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า